โอ้หนักเลย
คนแถวนี้แหละใครแม่งอยู่แลนด์นั้นก็นั่นแหละแลนด์
ดีถ้ากูอยู่แลนด์นี้
ด่าด่าแบบนี้
พวกผู้ชายสำส่อนไอ้เหี้ยระวัง
เหมือนเดิม
สักสักสักวันไอ้ไอ้ไอ้จ่อยมึงอย่าไปหาคุยกับผู้หญิงมั่วนะสักวันมึง
เหมือนเดิม
ไอ้เหี้ย
เหมือนเดิม
เข้าใจครับพี่ผมมีเมียแล้วครับพี่ชาย
เออมึงรักคนเดียวไอ้เหี้ย
ครับ
ไม่ใช่ไปทำให้ผู้หญิงเขาร้องไห้เจ็บใจไอ้เหี้ย
อันนี้ไม่ได้แซะใครเนาะ
ไม่ได้แซะไม่ได้แซะไม่ได้แซะใครเลย
ครับพี่
เหี้ยทำตัวสัมซ่อน
เรื่องนั้นผมโทรหานี่ก่อนครับเอ้ยนักธุรกิจก่อน ฮัลโหลครับ อยู่ผมอยู่แลนแลนแลนสำรองครับ อยู่แลนสำรอง ที่ที่ที่เขาบอกว่าเจ้าของแลนชื่ออะไรนะหมัดหมัดอะไรเนี่ยครับแลนสำรองที่เขาตั้งไว้ใช่ครับน่าจะช้ำรักมาหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบมาก็ได้ครับเดี๋ยวรีบมาก็ได้ โอเคครับเดี๋ยวผมรอตรงนี้ครับแลนสำรองนะครับแลนสำรองนะครับ ตัวสำรองนะครับ
แล้วผมเป็นสำรองให้กันเลยครับ แล้วจบที่ผมเจ็บหน่อยที่สุดโอเคนะ
แลนแลนเรื่องนี้ของมัน
เขาบอกว่าแล่นไง
แล้วมันซ้ำที่กูสุดเลย
เอ้าสายขาดปะเนี่ยสายตัดป่ะครับเนี่ย connection lost ป่ะครับเนี่ย เอาเดี๋ยวเรียกผู้หญิงมาก็ได้ครับเดี๋ยวเรียกผู้หญิงมาก็ได้เดี๋ยวเรียกผู้หญิงมาก็ได้ เอ้าถ้างั้นนะ ให้เขามาพูดอีกทีเนี่ยต่อหน้าต่อหน้าน้องๆเนี่ยต่อหน้าน้องๆเนี่ยต่อหน้าน้องๆ
ไอเรียกว่าไปไปไอเรียกว่าไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้ว่าเฮียผมอ่ะทีนึงไว้ บ่มีสำรอง
จริงโชว์ไปน้อง
ปริญญาไม่มี
เออ ใจเย็นนะครับ <laughs> อย่าอย่าต่อเลยครับอย่าต่อนะขอขอแค่ท่อนแบบปริญญาไม่มีก็พอนะ
ปล่อยมันยับหน่อยพี่
เฮ้ยไอ้ไอ้สายขาดนะวะสายขาดนะวะเนี่ยเฮ้ยน้อง
เอ้ยเลยนะพี่
ขยับแจ็คหน่อยดิแลนฝากขยับแจ็คหน่อยดิ
ไอ้ไอ้ไอ้แลนมึงก็คุยเขาดิเขาหาว่าว่ามึงเป็นสำรองอ่ะ
เออ
เออมึงก็คุยเขาดิ
ก็เป็นอย่างครับเฮียแบบจบที่ผมเจ็บที่สุด ผม
เจ็บที่สุดคืออะไรวะ
เจ็บที่สุด บอกมันบอกมันบอกแบบนี้บอก
ใครพูดอีสานอ่ะ
บูลลี่กูอีกแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงใครคนพูด
โอ้ยละไอ้เหี้ยโลกนี้โหดไล่เอียงกะแล่นเอียงกะแล่น
เออใจเย็นเว้ยใจเย็นเว้ย ไม่เป็นไรนะเว้ยไม่เป็นไรนะเว้ยตัวสำรองมันก็ต้อง ทนไปอย่างเงี้ยแหละเรื่อยๆอ่ะ
แล้วก็เอิญมาไปครับคุณยิ่งอ่ะ
ไอ้บัส
ไอ้แลนไอ้แลนมึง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 อย่าทำนิสัยสัมซ่อน โอเคปะ
โอเคครับไอ้
มึงมึงอย่าไปทำให้ผู้หญิงเขาแบบมีความหวังแล้วมึงก็จากไปอย่างนี้ไม่เอานะแลนเข้าใจปะอันนี้กูสอนนะ
ผมขอโทษนะครับเฮีย
มันหล่อขนาดนั้นเลยเหรอวะพี่
ผมมาของ
มันไม่หล่อหรอกมึงก็ถามลูกพี่มึงดูไม่หล่อหรอกไม่ค่อยหล่อหรอกเอ้า มาถามดู
แต่เมียมึงรู้จัก
อันนี้หมายถึงไอ้หน้าหมีตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยใช่ปะ
มึงพูดหาพ่อ
พี่หมัดพี่ใจเย็นๆพี่เราไม่ผมพี่หมัดพี่หมัดพี่ผมพี่หมัดพี่
เอามึงถามแบบนั้นเหมือน
เห็นตัวไอ้เหม็นมากเนี่ย
มึงก็คิดเอาอะไรเขาเรียกใคร
ว่าเหลือเคี้ยเราละ
ตามนั้นแหละน้อง
เออ
ไม่น่าเฮียกูน้อย
อะไรแล้วไม่หล่ออะไรนะเมื่อกี้ไม่หล่อแล้วประโยคเลยเมื่อกี้
ไม่มีไม่มี
ไม่หล่ออะไรนะไม่หล่ออะไรนะ ไม่หล่ออะไรนะ
ไม่ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
อ๋อโอเค เดี๋ยวเราดูได้เราดูได้ครับเดี๋ยวเราดูได้ผมไม่ไม่ได้พูดอะไรเยอะไง
คือเรียกเข้ามาครับ
เออเรียกเขามาไหม
เจ็บเมื่อไหร่ก็โทรมา เคยฟังว่าแลนของใครนะของพี่เสถียรทำมือ
ของไผ่พงศธรครับ
เสถียรทำมือน้องมึงไปไหนเนี่ย มึงไปไหนเนี่ย
เจอเลิฟ สวัสดีครับพี่ชายใหญ่
สวัสดีครับน้องชายเอ้ยนี่แลนอะไรเนี่ยไอโอชานี้เขาเรียกว่าแลนอะไรวะน้องชาย
แลนด์ เอส เอ็ม ดี
หรอไม่ใช่แลนสำรองเหรอ
ไม่ใช่
ไอโอชาไอโอชากระดาษกลางเขาเรียกว่าแลนอะไรวะ
ถูกต้อง
ตอบไปสิมึงตอบไปสิน้องมึงตอบไปสิ
แก๊งแก๊งแก๊งไหนที่มันอยู่กันเยอะๆกระดาษกลาง
มึงตอบไปสิ
เก่าอ่ะเป็นแลนใคร
มึงตอบไปสิ
น่าน่าจะแลนพวกพวกขี้แพ้อะไรเงี้ย
เอ้าไม่ใช่แลนพวกไอ้ไอ้พวกคนสัมซ่อนเหรอ
ว้าย มันมีด้วยเหรอแลนตัวล้านเลยเหรอนะ
โอ้ยโอโอชาพูดแรงไปไหม
โอชาคนล้านมันก็มีคนเอาเว้ยแต่ว่าตัวสำรองไม่มีใครเอาเลยน้อง
ผมออกจากมองนี่แต่วันนี้มีแต่คนด่าผม
พี่มาเหรอพี่เป็นสำรองจริงเหรอพี่
กูยังไม่รู้เลยมันพูดถึงใครเนี่ย
แต่พี่รวยมันก็กินขาดแล้วปะ
รวยแต่เขาไม่เลือกอันนี้ก็ไม่ไหว
โอ้ย
หล่อเลือกหลังรวยเลือกก่อนพี่หมัดพูดไปดิ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามาง้อเมื่อวานไม่รู้ว่าเลือกหรือเปล่า มาง้อแบบ
จะหลอกมึงนะ
เขาง้อเขาจะมาวางไข่เหมือนที่คุณทำหรือเปล่าครับ
ว้าย
ไม่รู้สิ
จะหลอกมึง
ไม่รู้สิ
แค่นั้นแหละ
ไม่รู้สิ
พี่ชายผมกลัวแล้วครับพี่
โอชาดีน้องชายพอแล้วพอแล้วโอชาพอแล้วไม่ต้องขยายความไม่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวมันจะช้ำไม่มากกว่านี้
หมีเขากินหญ้าด้วยเหรอวะ
ไม่มีใครยอมใครเลยอะตรงเนี้ยบอกเลยนะครับตอนเนี้ย
ผมว่าแล้วที่ว่ากาลาดกลางอ่ะที่ว่าหยาหมดว่าไอ้แจ็คเล่มนี่เอง
ไอสัตว์กูฟังไม่ออกแต่กูรู้มึงด่ากูได้เนี้ย
แย่เขาบอกว่าหญ้าที่กระหลัดกลางไม่มีเพราะว่าพี่เล็มไปหมดแล้วอ่ะ
แม่งเอากันถึงตายอะบอกเลยนะเอากันถึงตายจริงๆนะตรงเนี้ย
เอามึงเรียกมาเอามึงเรียกมาไอ้แลนเอามึงเรียกเอามามึงเรียกมาเอา กูก็อยากจะรู้ว่ากูหรือใครจะเสียหน้าวะ ต่อหน้าน้องๆด้วย กูมาคนเดียวด้วยไง
ไม่
อันนี้แล้วกันถ้าผู้หญิง
ไอไอเอาชา ต่อให้เขาจะเลือกไอคนแถวเนี้ย แต่กูก็ไม่เคยทำผู้หญิงเจ็บ
โอ้ย
เพราะว่าเจ็บเองเป็นส่วนใหญ่หรือเปล่า
ว้าย
มึงฟังนะเว้ยกูกูคุยแล้วแล้วกูคุยทีละคนกูไม่ได้เหมือนไอ้ไอ้เหี้ยแถวเนี้ย
คือพี่หมัดให้ใจเต็มร้อยถูกไหม
ถูก
แจ็คเขาจะบอกว่าพี่อ่ะ
แต่กับอีกคนนึง
ไม่ได้หมายถึงใครนะ
เขา
อ๋อโทษทีครับ
อีกคนนึงเขาหวังผลถูกไหมพี่หมัดที่พี่จะสื่ออะ
คือพี่หวังหวังสีเจ้า
เขาบอกมาว่าอะไรนี่หล่อเลือกได้แต่ล้นเลือกก่อนนี่คืออะไรเนี่ย
คือเซเว่นคืออะไรอ่ะบชาแปลให้หน่อย มันเข้าออกได้เหรอ
โอ้โหยี่สิบสี่
เข้าออกยิ่งเข้าลึกยิ่งมีน้ำอยู่ข้างในเซเว่นไงเอ้าเซเว่นเป็นไร
เอ้ยแถวนี้ก็ไม่มีป้ายรถเมล์นะทำไมเหมือนมีมีแต่คนเป็นทางผ่านนะ
โอ้ย
ฮะ
ไม่มีนะแถวนี้
เอาไม่มีใช่ปะโทษทีครับมัน
ยังยังพูดพูดพูดไม่ดีระวังนะระวังนะ
เอ้า
พี่หมัดได้ยินไหม
ระวังนะพูดไม่ดีระวังนะ
พี่อ่ะ
ไม่ได้พูดถึงใครนะน้อง
อ๋อ
ดูสิ
มองไปทางไหนกูก็เห็นแต่ กูรู้สึกว่าพี่กูหล่อสุดแล้วว่ะ
โอ้ย
จริงจริง
มาต้องชมกันขนาดนี้
ถึง เอาง่ายๆนะ ถึงสมมติว่าถึงจะเป็นสำรองใครแต่กูมั่นใจเลยหันมาเจอน้องๆใน เอ็ม ดี แน่นอน
ว้าย
ชิวเชล
น้องๆน้องๆใน
คุยว่าโอชา
เอ็ม ดี เขาให้ต่อกันเปล่าวะ
แบบแบบอย่างอื่นหน่อยดิ ไม่อยากไม่ไม่ไม่อยากคุย
ตอบเมียน้องไงพี่
ที่ทำผู้หญิงเจ็บใจ
โอ้ย พวกเอาเขากำลังบอกว่าเอาความรู้สึกผู้หญิงเป็นของเล่นน่ะ พวกแบบนั้นเขาไม่อยากยุ่ง
โอชามึงเล่นสองแฉกอย่างวะน้อง มึงไปอยู่ไหนมันเห็นไหมน้อง
ไปไหมไปไหมกลับไหมกลับไหมกลับไหมเป็นไรกลับมา
กูขยายความให้เฮียหมัดเป็นอะไร
พี่ถึงบ้านไม่เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาบอลเลยโทรหาบอลเลย
เฮียหมัดเป็น
เอางี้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 อะ
กลับไหมกลับไหม
เอากูกูอ่ะกูยอมรับว่ากูกินหญ้าแต่ว่ากูก็เป็นเป็นคนเลือกไงแต่ว่าคนกินข้าวโดนเป็นตัวเลือกอันเนี้ย
อุ้ย
เป็นไรนะ
ไอเป็นคุ้ยแง่กินไง
Commercial break in progress
พี่ได้ยินไหม
ตะลงหมีลึกอะไรนะ
คุ้ยไง
ยังเป็นควยอ่ะพี่
เออไม่ใช่น้อง
อ๋อไม่
แลนเขาเป็นอะไรนะแลน
เป็นควายน้องเป็นควายพอเป็นควายพอเออภาษากลางเถอะน้องเอ้ยแหม
พูดไม่ได้เขาพูดไม่เป็น
ใช่
ลองดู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 แลนแลนเป็นไงเป็นเป็นไงบ้าง
มันทำไม่เป็นพี่อยาไปฝืนมันมันทำไม่เป็น
ไม่ไม่แลนเป็นไงบ้างน่ะน่ะตัวเลือกอ่ะเขาเขาบอกเขาเป็นตัวเลือกอะไรนะเอา
กลับมาเลือกเราอย่างเงี้ยครับ เป็นคุณคุณจะยังไงครับ ถ้าเป็นไอซิม
ไอซิมถ้าเราเป็นไอซิมเหรอ
ใช่จะเลือกซ้ำซอง
ใช่ครับไอไอซิมเนี่ยก็คือเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆคนหนึ่ง
ครับผม
ใช่
เออ
ซึ่งมันเป็นเหมือนรักสามเศร้าเราสามโตอะครับ
ก็ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าเราก็ต้องเลือกคนที่เขารักเราอะครับคนที่เขาแบบว่าจริงจังกับเราแล้วเขาก็แบบว่า น่าจะ สนใจเราจริงๆอะ ที่ไม่ใช่แค่คำพูดนะครับ
สุดท้ายแล้วไอ้สามสอนก็คงต้องไปก่อนใช่ไหมครับ
ถูก
เออ
ถูกดิบอกพอดีว่าถูก
อ่ะครับครับ
เออยังสั่นละ
ครับผม
ชื่ออะไร
ขอบคุณนะครับ
ครับชื่อนิครับ
นิทานเรื่องนี้
มีแควนยังอ่ะ
ไม่มีครับ
จีบได้เปล่า
ไอ้บัสบัสเมียกู
ขอเบอร์ได้ไหมครับ
โอ้ยเมียกู
อะไรมึงจะจีบเหรอ
เออ
เมื่อกี้พูดว่าไงนะคะคุณหัวแดง
เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ว
ครับผม
คือนิทานเรื่องนี้มันสอนหลาย ๆ อย่างเนาะ
เออสอนสอนสอนว่าอะไรคะ
ก็สุดท้ายแล้วอะ เลือกคนที่ เรารักกันดีที่สุดแล้วครับ
แล้วถ้าเขาไม่ได้รักเราล่ะคะ
เขาไม่ได้รักเราก็ตามนั้นเลยครับ จบปิ๊งเลย
บอบอบออยู่นี่มันบ่มีประโยชน์ไหมไปไปเรียกไปเรียกคนนั้นมา
เขาไม่อยู่ครับเขาไม่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งให้ครับ
อันนี้เป็นนิทานนะครับ อันนี้ผมเตือนไว้ก่อนนะมันเป็นนิทาน
ครับผมอ๋อโอเคได้ครับได้
ใช่ครับ
ได้ครับผม โอเคครับมีมีอะไรอีกไหมครับเดี๋ยวจะได้บอกพี่ติมไว้ทีเดียว
บ่มีหรอกครับ แค่มาเลือกว่า สำรองกับสำซอน
อ่ะ
แค่นั้นเอง
ได้ครับได้ได้
ขอบมากนะครับ
ครับขอบคุณครับครับ
อย่าลืมไปอ่านนิทานเรื่อง ซกยศกับสีกาด้วยนะครับ
เรื่องอะไรนะคะ
ซกยศกับสีกาครับเอ่อเป็นพญางูเห่านรสิงห์
โอโอเคครับได้
ครับผม
ได้ครับ
ฮัลโหล อ่านดักแชทให้หน่อย เปิดโทรศัพท์ไม่ได้
นิกกี้บอกว่าอันนี้ นิกกี้บอกว่าไปรับหน่อยไปยังเอาเปิดโทรศัพท์มาเลย
ขอโทษนะครับ
ครับไปเลยครับ
ติดบินหนึ่งเอ็ม
เป็นยังขึ้นไปไปติดบินอ่ะ
คุ้มไหมคุ้มไหมพี่เราดิ
ไม่คุ้มเฮียเลยเลย
เอ้ย เดี๋ยวผมมาใหม่นะครับ แลนด์สำรอง
ไม่ได้ทง
ฮะ ด่ามึงอ่ะพี่แลน ลอง
เอ้ยเดี๋ยวฝากขายรถหน่อยนะเพราะเห็นว่าแลนด์นี้เป็นแลนด์มือสองใช่ปะ
ฮะ
ได้ครับ
<laughs>